สวัสดีค่ะ นัดจาก Luck Sticker นะคะ วันนี้เรามาดู Ford Ranger นะคะ สีแดงสดเราจะทำเป็นสีแดงกำมะหยี่นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะอัปเดตในส่วนของ Facebook ให้ท่านผู้ชมดูทุกๆทุกๆ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วกันนะคะ วันนี้ได้รับความขอบคุณจากอาจารย์แดงพ่อแดง เอ้ยอาจารย์แดงพ่ออาร์ตเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่
เอาต่อเลยต่อต่อเร็ว
ไม่เอา
ต่อเลยเอ้าอาจารย์แดง
ไม่เอา นั่นแหละ
อ่ะอ่ะเรียนสดๆเลยอ่ะอ่ะเร็ว
นั่นแหละ พ่อแดงอาจารย์อาร์ตนะคะ
ครับ
สนับสนุนสถานที่ส่วนเด็กๆที่มาช่วยก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์ทั้งหมดเลยนะคะยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะว่ารถคันนี้เกิดจากความรักสติกเกอร์จริงๆหรือเปล่าขอบคุณมากค่ะ
เอ่ออย่าพึ่งครับคันนี้คันแรกในชีวิตที่ทำด้วยตัวเอง
อ่าจริง
ถูกต้องไหม
ก็คันนี้ก็คือถ้าเต็ม steam เต็ม
เต็มเต็ม steam คือเป็นคันแรกกดดันไหม
full option คันแรกกดดันมาก
กดดันมากกดดันมากคิดว่าตอนนี้ได้น้องบิ๊กจาก Infinity Sticker มาช่วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีตามกันมาอีกแล้วก็เดี๋ยวผมกับพ่อแดงก็คงจะเดินข้ามไปข้ามมาระหว่างบ้านเพื่อมาช่วยดูแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมีแผนการยังไงอ่ะขอคร่าวๆก่อนที่ว่าจินตนาการเริ่ม
ก็คือตอนแรกคือโจทย์ โจทย์ของรถคันนี้คืออ่าเจ้าของรถต้องการให้ดุดันนะคะตอนแรกเนี่ยที่เราปรึกษากับอาจารย์อาจารย์อาร์ตแล้วว่าตัวที่เราใช้สติกเกอร์เป็น Oracle นะคะเราจะจำเป็นที่จะต้องหน้ากว้างของเราเนี่ยจะไม่ได้กับรถคันนี้ซึ่งหน้ากว้างรถคันนี้มันจะเกินเอ่อเมตรยี่สิบอยู่แล้วอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องมีการแต่งเติมลวดลายให้มัน
อืม อืม
เอ่อ ให้รถมัน ได้ในส่วน
ได้สัดส่วนสวยงามอ่ะ
สัดส่วนใช่
โอเคเดี๋ยวรอดูตอนนี้คือกำลังล้าง
ค่ะ
สู้ไม่สู้
สู้ตายค่ะ
โอเคครับตามเชียร์กันด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ